Hanika รุ่น HE Double Top N หนึ่งในรุ่นของ Professional Line จาก Hanika นะครับ แบรนด์กีตาร์ที่มีชื่อเสียงระดับนานาชาติที่ขึ้นชื่อเรื่องความประณีต และการออกแบบที่ให้ความสำคัญทั้งในด้านของเสียงกีตาร์และความรู้สึกของผู้เล่นครับ ไม้หน้าของกีตาร์ตัวนี้นะครับ เป็น Spruce Double Top ครับ ประกอบไปด้วยไม้แผ่นหน้าที่เป็นไม้ Spruce นะครับ ส่วน layer ที่ 2 หรือว่าชั้นตรงกลางนะครับ เป็น Nomex ครับผม แล้วก็ประกบปิดท้ายด้วยคาร์บอน Kevlar นะครับ จุดเด่นมาก ๆ เลยของกีตาร์รุ่นนี้นะครับ คือ feeling ของการเล่นที่ solid ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือว่าเป็นนักกีตาร์มืออาชีพ หากคุณกำลังมองหากีตาร์ double top ที่เสียงดี งานเนี้ยบ feeling หรูๆเนี่ยต้องมาลองด้วยตัวเองครับ แล้วคุณจะเข้าใจว่าเครื่องดนตรีที่ดีๆเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง